กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมมิสเตอร์หนึ่งแดกไปเรื่อยแล้วครับวันนี้ครับได้เมนูแซ่บๆมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วครับวันนี้มาสไตล์ เกาหลีครับเกาหลีครับนี่ครับเป็นซอสเกาหลีครับ ได้เห็ดเข็มทองครับได้เห็ดเข็มทองกับปลาหมึกครับมาราดซอสเกาหลีครับวันนี้ออกสไตล์เกาหลีนิดนึงนะครับ มาใครที่เข้ามารับชมนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเข้ามากดติดตามให้นะครับ แล้วก็มาแซ่บๆน้ำกันครับมา เริ่มคำแรกครับใช้ตะเกียบครับวันนี้โอ้โห นี่ครับเดี๋ยวผมเริ่มเห็ดเข็มทองก่อนเลยครับ คำแรกครับ โอ้โหสไตล์เกาหลีครับวันนี้ จะเป็นคือไหมล่ะครับวันนี้อืม นี่ครับ คำแรกครับ ยั่วๆเลยครับเห็ดเข็มครับ อืม อืม แซ่บจวดพี่น้อง โอ้ซอสเกาหลีแซ่บอยู่ตัวละครับ อืม อืมแซ่บๆครับ มาพี่น้องหาข้าวหาปลามานั่งกินน้ำกันครับ อือ อร่อยครับอร่อยครับเป็นครั้งแรกนะครับที่เคยซอสกินซอสเกาหลีเนี่ย อืม ลองปลาหมึกมาครับ นี่ครับปลาหมึก อืม ปลาหมึกกับข้าวซ่าครับกรอบ งำกึดๆเลย อร่อยครับคุณผู้ชมลองไปทำดูครับ ซื้อซอสเกาหลีมาจากในห้างครับ อืม อืม เห็ดยำกึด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 เลยเห็ดเข็มทอง อืม ปลาหมึก เป็นตัวตัวเลยครับอันนี้เป็นหางปลาหมึกยักษ์นะครับ ผมเห็นแล้วมันน่ากินเลยซื้อมาจัดดูครับ วันนี้มาสไตล์เกาหลีเกาหลีสักวันนึงครับโอ้ยเปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนว แซ่บคือเก่าพี่น้อง แซ่บจวดคือเก่าครับ อืม อือหือ เนี่ยให้คุณผู้ชมดูใกล้ครับ โอ้ย อืม เห็ดยำกึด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 เลยครับเห็ดเข็ม อร่อยมาก ผมเห็นแต่เกาหลีก็กินครับ ไม่รู้มันอร่อยหรือเปล่าเลยเอามาจัดลองเองเลยครับอร่อยอยู่ครับ แซ่บๆซอสเกาหลี อืม ซอสเขาจะไม่เผ็ดมากนะครับ อันนี้เผ็ดพอดีพอดี พอดีแซ่บ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มนะครับซอส ใครที่ชอบเมนูนี้ก็ลองไปทำดูเด้อครับแซ่บอีหลี เสียงยำเห็ดกึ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 ดเลยครับ อืม แซ่บ อืม เพื่อน แซ่บๆพี่น้อง แซ่บแบบเกาหลี ดูครับ อืม ซอสเยิ้มเลย เข้มข้นมาก ดูปลาหมึกครับ ชิ้นสุดท้ายแล้วครับ อือหือ อืม อร่อยมากครับคุณผู้ชม เห็ดเข็มทองกับปลาหมึกราดซอสเกาหลีครับ เมนูนี้ก็เพิ่งเคยกินครั้งแรกเลยครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มิสเตอร์หนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มาแซ่บๆน้ำกันครับ ก็สำหรับคลิปหน้าผมจะมารีวิวแดกอะไรอีกก็ คอยกดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการกิน ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ